สวัสดีครับผมอาจารย์ใหญ่นะเอานักเรียนช่างมาดูซิ เดินมาดูใกล้ๆนะ เรามาส่องดิอาจารย์ช่างประดิษฐ์ไปยืนนู่น ช่างประดิษฐ์อยู่นู่น ช่างเย่อยู่นี่เอาส่องเข้ามาดีว่าข้างบนเนี่ยมันเนียบไหม มันเนียนไหมมันยาวไหมเนี่ยมันยาวไหม
ยาว
พวกเราไปใช้รองฟันใช่ไหมเนี่ย ใช่ไหมช่างประดิษฐ์เนี่ยมาใช้รองฟันแล้วมันหลบเห็นไหม มันหลบมันหลบอะไรมันหลบรองฟันเห็นไหมเนี่ย ผมตัดไม่หมดนะ ใช่ไหม ขาดการเก็บรายละเอียดด้วยหวี พวกเธออะไรไปเลือกใช้รองฟันสบายเกินไปไง ใช่ไหมสวมรองฟันกระถายจวดจัดจวดจัดจวดจัด ถามว่ามันละเอียดไหมมันไม่ละเอียด ถ้ากลมก้มลงมาดูดีอ่ะช่างประดิษฐ์ดูดิเห็นไหมเนี่ย เห็นไหมมันยาวไหมเนี่ย ใช่ไหมยาวเนี่ยยาวเนี่ย ยาว อย่าลืมนะว่าผมคนเนี้ยในแบบท่านเนี้ย เป็นผมที่หยิก ขนขดลวดมันงอ ยิ่งเราไปใช้รองฟันไถจวดจัดจวดจัดมันหลบนะ พอเราเอาหวีเขี่ยยกยกให้มันตั้งขึ้น เห็นไหมอ่ะโผล่พวดขึ้นมาเต็มเลย เห็นไหมเนี่ย เนี่ย วิธีแก้ปัญหาง่ายๆนิดเดียวก็เหมือนเดิมเหมือนที่ผมสอนน่ะ ก็คือคุณต้องเดินหวีใช่ไหมเนี่ย เนี่ยใช้หวีด้านไหนใช้หวีด้านห่างใช่ไหมครับเนี่ย ก็มีกี่แถว ถ้ามาดิตอบดิแถวที่
แถวที่ที่สอง
เอาก็ดีกับแถวที่หนึ่งอยู่นี่มันมีแถวหนึ่ง
แถวที่หนึ่ง
แถวที่สอง
สอง สามสี่
ใช่ไหม แนวอะไรเนี่ยแนวอะไรแนวขวางใช่ไหมครับ
แนวขวาง
แล้วนี่นี่เยี่ยมมองเป็นแนวอะไรตอบ
แนวอันนี้แนวนอน
เออแนวนอน เนี่ยมองเป็นแนวนอนกับแนวแนวแนวขวางกับแนวนอน เราเราเราเดินหวีแนว แนวแนวอะไรเดินหวีแนว แนวนอนก็จริงเนี่ยแต่เราตัดแนวขวางนะ ถูกไหมเนี่ย เนี่ย ตัด แถวที่หนึ่งใช่ไหม แถวที่อะไรแถวที่สอง แถวที่สาม เทคนิคก็คืออะไรก็บอกไปหมดแล้วว่าอะไร ตัดยกหวีขึ้น ยกปลายหวีขึ้นเพื่อรักษาความยาวข้างหน้า แล้วก็มาตัดฝั่งนี้ ดูเลยเห็นไหมที่มันยาวไหม ยาวไหม เห็นไหมแถวที่หนึ่งก็ไล่ไปเพื่อมันคอนเน็ก ตัวนี้ที่มันยาวเนี่ยยกขึ้นมา แถวที่สองเนี่ยเนี่ย ยกขึ้นมา เห็นไหมที่มันเกินเนี่ยเนี่ยพวกเนี้ย เนี้ยบขึ้นไหมเนี่ยเนี้ยบขึ้นไหม มาต่อเลยเนี่ย ดูดิ แถวที่สามเนี่ย อืม อืม ผมที่ที่ที่ตัดรองฟันดีก็พวกผมแข็งอ่ะผมดีดตัวที่มันแข็งแข็งใช่ไหม รองฟันมันจะตัดขาดดีแต่ถ้าผมที่มัน เป็นผมที่หยิกหยักโศกเหมือนขดลวดอ่ะ มันจะอะไร มันจะตัดยากนิดนึง แต่เราก็ตัดให้มันสุดฝีมือ แค่นั้นเอง ดีขึ้นไหมเราควบดูดิหายยัง หายยังที่มันยาวๆอ่ะ หายแล้วใช่ไหม เออ แถวที่หนึ่ง แถวที่สอง แถวที่สาม แถวที่สี่ ตัดแนวอะไรตัดแนวนอนนอนก็เช็คแนวอะไรเช็คแนวขวางใช่ไหมครับ เนี่ย อาจารย์สาธิตนักเรียนดูนะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับให้นักเรียนทำ สิบเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วทีนี้ให้นักเรียนนะทำเท่าไหร่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้อาจารย์มาตรวจ สิบเปอร์เซ็นต์ demonstrate ก็คือการสาธิตให้นักเรียนดูก่อน ตรงไหนไม่สวยแล้วก็เก็บรายละเอียดก็แต่ง เห็นไหมช่างประดิษฐ์จำได้ไหมตรงเนี้ย ที่มันยาวใช่ไหมเนี่ยแล้วก็เก็บไว้นิดนึง อืม
ตัดผมเท่าไหร่ครับ
นะสไลด์ขึ้นไปเนี่ย เห็นไหม เสร็จแล้ว เอาช่างประดิษฐ์มาตรงนี้ครับมาตรงนี้มาตรงนี้เดินมานี่
ลองสูงลองสูงสูง
เดินมานี่ มาบอกดิเป็นยังไงบ้างดีขึ้นไหม
ครับดี
หรือว่ามันเหมือนเดิม
ไม่เหมือนแล้วเปลี่ยนไปครับ
เปลี่ยนไป
ครับ
นวลขึ้นใช่ไหม
นวลขึ้น
จำไว้เลยว่าทรง student fade หรือว่าทรงนักเรียนเนี่ยมันจะต้องมีอะไร ขาวใช่ไหมครับ ฟันศูนย์อะขาว แล้วต้องมีอะไรนวล กลืน แรงเงาอ่ะ ใช่ไหมแรงเงาอ่ะมันต้องมีสามสามสามอย่างนี้นะครับถ้าไม่มีสามอย่างเนี้ยมันจะอะไร มันจะมันจะมันมันจะไม่สวย นะ มันจะไม่สวยนั่นเอง ต้นไหนไม่สวยแล้วก็เก็บรายละเอียด นะ นะตรงไหนไม่สวยเราเก็บแล้วก็ใช้หวีขูดๆออก นะสำหรับ barber ถ้าเรามีแปรงแล้วก็ใช้แปรงแต่ระหว่างที่เราตัดอยู่เนี่ย มันจะฉับจับจับแปรงมามามาปัดกวาด พร้อมกับหวีไม่ได้ใช่ไหมเราต้องใช้หวีเขี่ยๆขูดๆออกก่อน แม่ขูดไปเขาก็หลุดไปเรื่อย อย่าลืมอะไร ล้างหวีด้วยซันไลต์ แชมพู นะครับสบู่แล้วก็ซ้ำด้วยอะไรแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อเพื่อป้องกันอะไรโรคติดต่อใช่ไหมครับ สำหรับวันนี้ก็ ขอให้ช่างประดิษฐ์นะครับแล้วก็ช่างเย่นะเชียงใหม่ นะครับตัดผมเก่งวันเก่งคืนนะ เดี๋ยวต่อไปนี้ก็จะให้แลกหัวตัดคนละหัว นะช่างประดิษฐ์ก็อาจจะเหนื่อยหน่อยนะ
ผมผมผมไม่ตัดผม
อาจจะ เอาแล้วจะไม่คุณจะแลกหัวเขาได้ยังไงไม่ตัดหัวเขา
ผมไว้ ผมไว้ตัดปีใหม่
ไม่ใช่แล้วคุณจะแลกหัวเขายังไงตกลงกันไว้หลายวันสามวันแล้วไม่ใช่เหรอ เห็นไหมถ้าถ้าไม่ตัดก็ไปพักผ่อนกินข้าวนะหุ่นนายแบบของเขาก็มาแล้ว
สวัสดีครับอาจารย์ใหญ่เดี๋ยวตกลงบ่ายโมงใช่ไหม
ไหมเนี่ยปัดกวาดออก ใช่ไหม มาดูเก็บรายละเอียด เก็บให้มันเนียบ เพราะอะไรผมมัน มีทั้งหนังหัวขาว มีทั้งผมเลย ผมดำ ยำตัดให้ มันคืนที่สุดอ่ะนะ มันไม่ยากหรอก นะสไลด์ ชมแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยสวัสดีครับบ๊ายบาย